สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคน มื้อนี้นางจีก็มาเก็บผักหนอก ไปต้อนพี่น้องทางบ้านหนองหวายบ่ นี่ ผักหนอกงามๆ นี่ เก็บผักหนอกไปต้อนพี่น้องงานศพ งานขาวดำ คันบ่มีงานขาวดำคือสิบ่ไปพ้อกันจักเทื่อเนาะ โอ้ ต้องให้มีงานขาวดำเกิดขึ้นจั่งค่อยสิได้ไปหากัน ไปพ้อกัน อ่อนๆ อยู่พี่น้องพุ้น ฮะ เออ ให้พี่ FC ดูหนูด้วยเหรอ โอ้ พุ้นนะพี่น้อง งามงาม เก็บผักหนอก อ่ะ นะ สโนว์ก็มาเก็บช่วย อ่ะ เอาเปิดถุง
ต้องล้างมันบ่
บ่ล้าง เอาไปจั่งซี้ละพุ้น ยายนะก็เก็บทางพุ้น แม่ก็เก็บทางพี้ เก็บซอยกัน สโนว์มามีก็ว่าอยู่หั่นเด้ สโนว์ก็อยู่หั่นเด้ เออ ผักหนอก ผักหนอกอ่อนๆ พุ้นนะพี่น้อง ผักหนอก เอ้ย เฮ้ย เก็บเลยลูก เอาเก็บ เอาเก็บ เก็บ
โอ้ย เป็นลม
เออ เอาเก็บ เก็บ อ่ะ ว่ามามีอันนี้ให้ ต้องเขย่าไอ้นั่นดินออกด้วยนะ นี่
ขอใส่มีดได้ไหม
ฮะ
ขอใส่มีด
ไม่ได้ มันอันตรายลูก
แต่ไม่จะให้ใส่
นี่มันเด็ก เป็นเด็ก
แต่ไม่จะให้ใส่อ่ะ
เหรอ
ใช่ ไม่จะให้ โอ้ย
เห็นบ่ เอ้า นั่น นี่ นี่ เห็นบ่ อันนี้ นี่ โอ้ย เห็นไหม เห็นไหม โอ้ย มีแต่ดอกสวยๆ งามๆ โอ้ย งามอีหลี พี่น้องเอ้ย นั่น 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 โยนทิ้งทำไม หนูไม่ได้โยนทิ้ง โอ้ย เฮ้ย นั่นน่ะ โอ้ย นี่ เอาเก็บ เก็บ เก็บ เก็บ
ให้หนูให้
เออ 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 นี่ มามีก็จะเป็นคนเขี่ย ฮะ
มันอยู่นี่
เดี๋ยว อย่าเพิ่ง อ่ะ
นี่
อุ้ย เนี่ย อย่าไปเอา นั่น เนี่ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อ่ะ อ่ะ
เฮ็ดดีๆ มัน
เฮ็ดดีๆ
มาหาหนูแล้วเนี่ย
เออ มันฟงมาหาหนูแล้วเนี่ย <laughs> เอาเฮ็ดดีๆ นี่ไงอีกอันนึงเนี่ย เร็วๆ <laughs> นอนเก็บแล้วพี่น้อง บาดนี้สโนว์นอนเก็บแล้ว เอา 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 โอ้ย พี่ลาทับแล้ว พี่ลาเหยียบแล้ว <laughs> พี่แม่ พี่แม่ลูก เออเก็บเก็บเก็บเออ หาอีกหาอีกหาอีกตกหน้าเฮ็ดดีๆตั้งละลูกสนอพี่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 โน่โน่โน่ โน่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  โน่นี่นี่โน่ ฮะ เออนี่อันนี้ใหญ่เนี่ยอันนี้ อันนี้นี่อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะเร็ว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  พี่นะบ่อึดบ่อยากพี่น้องพี่นะพักเนาะ เออเอ้ยพี่ ฮะ เร็ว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 
กันเลยเหรอ
<laughs> เฮ็ดไปทั่วทีมเราเฮ็ดดีๆพี่น้องเฮา เก็บได้หลายเติบแล้วนี่ กะไปเบิ่งของแม่ว่า ได้ซ้ำใดเนาะ ไปเบิ่งของแม่กับของไอ้ ยายน่ะยายน่ะ มันมาเก็บซอย พุ่น หลาย ยายน่ะได้หลายแล้ว พุ่น ได้หลายแล้ว อันนี้ก็ได้แล้ว กะสิบ่พออยู่บ่เฮา พอไปพี่ พี่ แม่ก็ได้หลายแล้ว มีแต่อันงามๆเด้ เห็นบ่ ยอดอ่อนๆยอดอ่อนดีอยู่ ของจีก็ได้หลายเด้พี่น้อง ได้หลายอยู่ได้หลายเติบอยู่พุ่นน่ะ มีแต่ยอดอ่อนๆเนาะ มีแต่ยอดอ่อนๆเก็บผักหนอด เก็บผักหนอด เก็บได้หลายเติบไปละ ได้หลายเติบแล้วเฮาก็เมื่อตัว ขอเพราะอันมีแนวไปตอนซื่อๆ
ไปไปเมื่อถอยยายรุ่น ทำแล้ว
ค่ำแล้ว สิบ่ทันตลาดนัด <laughs> สิบ่ทันตลาดนัด ไป เออ
ตอนปีใหม่เป็นแม่ครับ แม่เราเก็บไปติดไป เราเก็บเอามือเอาไปขายมือละพันละพัน พอหลังปีใหม่เพิ่นกับเลยปล่อย ครับ พ่อก็ปล่อยกันมือละ10 กว่าคน เอาผู้ละกระสอบ
ผู้ละกระสอบ โอ้ย
บ่มาจักเทียดอกเฮาก็มา
นี่ละหัวกะมาที่เดียวนี่ละ งามๆอ่อนยอดอ่อนๆ คันสีเมื่อก็คืองามอยู่ ได้หลายแล้วไป
ตลาดนัดสิไหว้
ตลาดนัดสิไหว้ พ่อได้ไปต้อนงานศพ ไปพี่น้องเขาได้ละ ได้หลายละ งามดีเนาะยาย ยอดอ่อนๆเนาะเฮาก็บ่เคยมาจักเที่ยเนาะทางนี้เนาะ เออ เออ โอ้เฮ็ดไฟเข้าหน้าบ่ เออ เฮ็ดไฟเข้านาคือดีแท้ว่า คน เอามากินเหล้า <laughs> เฮ็ดไฟเข้าหน้ามากินเหล้า
มาเลี้ยงกล้วยเนาะมาเล่นอยู่เถียง
เออ
ปล่อยกล้วยมา
มาอยู่หน้าเลยเพียงพ่อ
เออ เออ ไปกลับบ้านค่ะดิ
พากันแต่น้อย
มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้วจ้าพี่น้องจ้ามาถึงงานศพยาย
ผู้นี้
บัวไหล
เกิดไปแล้ว
ลำลอง
แต่น้อยๆพุ่น
แม่บัวไหลลำลองนะคะ มางานศพ
น้องยายท้องนี่ล่ะ
ญาติอยู่สกลนครหนองหวายจ้าพี่น้อง
บ่ทันได้เกิด
มาแล้ว
ไอ้นี่บ่ได้เกิดไอ้นี่
แต่ว่าข่อยหนีก่อน
เออค่อยเกิด
ต่างโรงเรียนพศ500ข่อยหนีแล้วเด้
มาถึงแล้วนะคะ
บ้านเฮา
หลังจากที่เฮาเก็บผักหนอกมาให้เพิ่น <laughs> มากัน เศร้าเล่นลูก อย่าเล่นหลาย
บ้านก็หนีแล้วก็บ่ได้มาเขาก็มาวันป้ามา
เอ้าหนูลืมเหรอคะ
แล้วช่วง10 ปีมานี่บ่ได้
มาถึงแล้วกะทำบุญไปแล้วนะคะ ทำบุญไปแล้ว บรรยากาศในบ้านเพิ่นเพิ่นก็คุยกัน พี่น้องเพิ่นคุยกันหลังจากที่ห่างหายกันไป หลายสิบปีเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็แตกบ้านแตกเมืองไปอยู่แถวบ้านแบงเบิดเนาะ ผู้เพิ่นบ่ไปเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะ อันนี้คือบ้านเกิดบ้านเกิดบ้านเก่าของแม่จีเด้อพี่น้องเด้อ ญาติพี่น้องเพิ่นก็มา ซอยงานศพงานขาวดำจ้าพี่น้อง งานศพงานขาวดำนะคะ หากินข้าวบ่ กินข้าวเช้า นั่งกินหากินข้าวเช้า อย่านั่งไกลหลาย โอ้หมองสวัสดเสวยยาย
ไหนบ่หวานเว้ยเดี๋ยวนี้
เออ มานั่งทางผีมันยังค่อยสวัสดเสวย
ทางไหนบ้างทางไหนสิไปนั่งทางไหน
พูนเพิ่นว่าสิพาไปสวัสดเสวยทางไหนบุ
โอ้ยนั่งนี่ล่ะไปไกลไร
ปาดแต่แซ่บแท้ อันนี้อิหยังนี่ อ๋ออันนี้ผัด มีตำบักหุ่งบ่
เดี๋ยวสั่ง
บ่ขาดตำบักหุ่งจักเม็ด
เดี๋ยวสั่งไม่ครัวทางหลังเพิ่น
ค่ะขอบคุณค่ะ โอ้นี่บ่ทางนี่บ่ทางสวัสดิ์เสวย เออนั่งเลยลูกนั่งเลย
ที่เรานั่งบ่
นั่งบ่
ไปนะ
ที่รักมันกลับหรอบ่
ฮะ กลับแล้วค่ะ เรามาได้หามือนึงจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คะ เอาอะไรลูกเอาเนี้ยเหรอ เอาเนี้ยเหรอ เอาเนี้ยเหรอ
เอาไหน
เอาเนี้ยเหรอ
สีไหนสีไหน
เออเขาอยากได้อันนี้ เอาอีกไหมเอาอีกไหมนี่ขอ เออเอาอีกเลยเอาอีกเลย <laughs> มันมักแต่สีเขียวได้อมันเออ มันมักแต่สีเขียว <laughs> นะหนูไม่เอาสีเขียวแล้ว เอาสีแดงเออเอาสีแดงเออเปลี่ยนเลยคุณกับข้าวอาม่าแล้วปะพี่น้องเขากินข้าว นะกระเป๋าไปนี่กระเป๋าย่ายบ่ กระเป๋าย่ายคือกระเป๋าโต โอ้
มันก็หนักไปหมด
อันน่ากิน ยับไปยับไปอีกยับไปเบิ้งยับไปเบิ้งมามีสี
ผู้ใดละแน่มาผู้ใดละแน่มาผู้นี้บ่
คนก็มากินมาทานน้ำลายหลายพี่น้อง เฮ้ยระวังระวังระวังพี่เขาเห็นไหมนะลูกพี่เขาเสิร์ฟ <laughs> วาย อันนี้เลนตะเกม <laughs> เอาย่ายขึ้นรถไปแล้วย่ายบัวไหลบ่ ย่ายบัวไหล เสี่ยวย่ายบัวไหลไปแล้ว ส่งย่ายบัวไหลขึ้นสวรรค์
ครับเรียนเชิญทุกท่านประนมมือครับ
ตอนนี้เพิ่นก็มาวัดแล้วจ้ะพี่น้อง มาวัดแล้วนะคะ